ที่ทุกคนก็ต่างประสบปัญหายากลำบากนะคะลู่ทางโอกาสนะคะให้กับน้องๆกับลูกกับหลานนะคะ ไปดูนะคะการ search นะคะเว็บไซต์ หางานหานายจ้าง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง ALP n o j o u r n e y ค่ะ แล้วก็ขอทักทายพี่ๆจากสปป.ลาวสบายดี รวมถึงพี่ๆคนไทยนะคะ ที่ทำงานอยู่ณต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ค่ะเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ จูนก็จะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคลิปตอน episode ที่ 42 นะคะ ก็เนื่องจากว่าจูนเนี่ยได้ อยากที่จะอธิบายนะคะในการหางานเว็บไซต์ในการหานายจ้างต่างๆ ให้กับพี่ๆอย่างละเอียดนะคะ รวมถึงแนะนำนะคะในการทำเรซูเม่นะคะประวัติส่วนตัว keyword ต่างๆ ในการที่เราจะ search หางานในต่างประเทศนะคะ จูนจะขออธิบายก่อนนะคะว่าจูนเนี่ยไม่ได้เป็นเอเจนซี่นะคะ แต่ที่จูนทำเนี่ยเพื่ออยากที่จะให้พี่ๆเนี่ยได้มีลู่ทางและโอกาสในการทำงานต่างประเทศนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ จูนเนี่ยอยากให้พี่ๆนะคะที่มารับชมเนี่ยได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่ๆมากที่สุด รวมถึงนะคะพี่ๆก็สามารถที่จะไปบอกกับน้องๆนะคะ ลูกหรือหลานก็ได้นะคะคนในครอบครัว เพื่อที่จะวางแผนนะคะในการเรียนในการศึกษาต่อไปในระดับมัธยมนะคะอุดมศึกษาต่างๆนะคะรวมถึงนะคะพี่ๆก็จะได้เห็นและได้ทราบนะคะว่าอาชีพไหนบ้างนะคะที่เป็นที่รองรับและก็เป็นที่ต้องการ ในตลาดแรงงานนะคะในทั่วโลกเลยนะ พี่ๆก็จะได้สามารถ search ดูนะคะและได้วางแผนลู่ทางโอกาสนะคะให้กับน้องๆกับลูกกับหลานนะคะ วันนี้นะคะจูนก็เลยถือโอกาสนะคะมาแชร์นะคะ ความรู้ต่างๆที่จูนได้ มีประสบการณ์ในการหางานยังต่างประเทศนะคะ รวมถึงการเขียนเรซูเม่ทุกอย่างนะคะที่จูนมาแชร์เนี่ยเกิดจากประสบการณ์ของจูนโดยตรงนะคะ แล้วก็การทำข้อมูลมานะคะ แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะจูนรบกวนพี่ๆนะคะ กดติดตามช่อง ALP n o j o u r n e y ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาจูนอัปโหลดคลิปใหม่ๆค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่การทำประวัติส่วนตัวหรือที่เรียกว่าเรซูเม่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ จูนก็จะขออนุญาตนะคะ ถือ iPad ไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ search ข้อมูลต่างๆนะคะ ไปพร้อมๆกันแล้วก็ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ประวัติส่วนตัวนะคะ การเขียนประวัติส่วนตัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะคะ1นะคะ template นะคะ ซึ่งจูนจะมาแนะนำนะคะ การ search ดู template เราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะ search template แบบไหนรูปแบบไหนดีนะ ให้เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันดับแรกนะคะ เช่นเคยค่ะ เราไปที่ Google นะคะ เรา search เข้าไปที่ Google เสร็จแล้วนะคะ เราก็พิมพ์คำว่า resume template นะคะ พิมพ์ตามจูนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดคลิกเข้าไป enter นะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ ทีนี้เราเนี่ยอยากจะเห็นรูปภาพว่า template เป็นรูปแบบแบบไหนบ้างนะคะ เราคลิกไปนะคะคำว่า image นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ เห็นนะคะ template ต่างๆ หลากหลายมากมายเลย เราสามารถเลือก template นะคะ ให้เหมาะกับประสบการณ์ทำงานของเราว่าถ้าเรามีเยอะนะคะ เราก็สามารถแบ่งเป็น 2 คอลัมน์นะคะ อย่างจูนเนี่ยจูนแบ่งเป็น 2 คอลัมน์นะคะ ซึ่ง จูนตั้งใจว่าอยากจะให้ประวัติส่วนตัวของจูนเนี่ยจบภายในแผ่นเดียว เพื่อที่ว่าเวลานายจ้างหรือว่าทางฝ่ายบุคคลนะคะ เขามาเห็นเขาก็จะเห็นเลยว่าโอเค ง่ายต่อการอ่านนะคะ ง่ายต่อการที่จะมองเห็นจับใจความต่างๆนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ ประวัติส่วนตัวนะคะ อันดับหนึ่งก็แน่นอนค่ะ template นะคะ จูนแนะนำพี่ๆไปแล้วนะคะว่าเราหา template ยังไงนะคะ ต่อมาค่ะ 2 นะคะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะ นั่นก็คือ objective นะคะ objective เนี่ยเป็นการโชว์ความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานะคะว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้างนะคะ เช่น hard working นะคะ เป็นคนที่ positive thinking นะคะ solving problem นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ไปตรง objective ได้นะคะ เป็นการโชว์ strength นะคะ จุดเด่นของเราให้กับทาง HR นะคะ เห็นใน resume ของเรานะคะ อันดับต่อมาค่ะ จาก resume ของจูนนะคะ ก็จะเป็น professional experiences นะคะ พี่ๆก็จะเห็นนะคะว่าเราก็จะต้องเรียงลำดับนะคะ จากประวัติการทำงานนะคะ จากปัจจุบันลงไปนะคะ จนกระทั่ง 5-6 ปีหรือ 7 ปีนะคะ แล้วแต่ตามที่พี่มีประสบการณ์ทำงานมานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ประสบการณ์ทำงานเนี่ยแต่ละที่เนี่ยเราไม่ควรที่จะทำต่ำกว่า 6 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ ซึ่งเขาจะดูว่า เอ๊ะ เราอาจจะไม่มีความอดทนหรือเปล่า เราอาจจะย่อท้อหรือเปล่าทำไมเปลี่ยนงานบ่อยอย่างเงี้ยนะคะ จูนอยากจะให้พี่ๆพิจารณาตรงนี้เป็นหลักด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คำว่า professional experiences เนี่ยเราสามารถใช้คำอื่นได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า career history นะคะ experiences หรือว่า work history อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกใช้คำศัพท์คำไหนนะคะ จูนก็จะแปะ keyword ไว้ให้นะคะในส่วนนี้ ต่อมานะคะเราก็จะเห็นคำว่า achievement นะคะหรือว่า award จะเป็นประเภทว่าถ้าเราเคยมีการประกวดเราได้รับรางวัลอะไรต่างๆ มา หรือว่ามีใบประกอบวิชาชีพนะคะ เราก็ใส่ไปในตรงนี้ด้วยนะคะ เขาจะได้เห็นความโดดเด่นทางความสามารถของเราค่ะ ค่ะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นคำว่า education นะคะ เป็นระดับการศึกษานะคะ เราก็จะไล่จากระดับที่สูงสุด จูนแนะนำว่าถ้าพี่จบปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรีนะคะ เราก็ไล่ในระดับปริญญาขึ้นไปนะคะสำหรับจูนเนี่ย จูนก็จบ ปริญญาตรีนะคะ จูนก็ใส่แค่เฉพาะปริญญาตรีนะคะ ชื่อสถาบัน คณะที่จบนะคะ รวมถึงปีที่จบด้วย โดยปกติแล้วส่วนใหญ่นะคะ ทางประเทศออสเตรเลีย หรือว่าเราทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย เขาจะไม่ได้บอกให้เราระบุ GPA นะคะ อย่างบางอาชีพนะคะ เขาก็จะระบุว่าต้องเป็นเกียรตินิยมอันดับ 1 อันดับ2นะคะ ส่วนใหญ่เป็นเกียรตินิยมอันดับ1เนี่ย เราก็สามารถใส่ Honor นะคะ เกียรตินิยมอันดับ 1 แล้วก็ GPA ไปได้ แต่โดยปกติแล้วนะคะ จูนไม่ใส่นะคะ GPA ของจูนนะคะ ลงไปในใบสมัครนะคะ เพราะโดยส่วนใหญ่นะคะ บริษัทต่างชาติเนี่ยเขาจะพิจารณานะคะ ประสบการณ์ทำงานนะของเราเป็นหลักว่าตรงตามที่เขาต้องการไหมแล้วมีคุณสมบัติมี qualifications นะคะความสามารถความรู้นะคะ ตรงตามที่เขาต้องการหรือไม่นะคะ ค่ะต่อมาค่ะ technical skills นะคะสำหรับ technical skill นะคะเราก็จะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ Microsoft Excel PowerPoint นะคะอยู่ในระดับไหนนะคะ intermediate หรือว่า upper intermediate advanced นะคะเราก็ระบุไปด้วยนะคะชำนาญทางด้านโอเคอย่างจูนเนี่ยจูนตัดต่อวิดีโอนะคะ แล้วก็สามารถขับรถยนต์ได้นะคะหรือพี่ๆที่ ต้องการสมัครงานฟาร์มเนี่ย สามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้หรือว่ารถแทรกเตอร์นะคะรถเกี่ยวข้าวต่างๆได้นะระบุไปด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากเป็นปัจจัยหลักในการพิจารณานะคะของงานอาชีพฟาร์มนะคะทางด้านความสามารถเฉพาะด้านนะคะทางด้านฟาร์มนะคะในส่วนนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าพี่ๆเนี่ยมีความสามารถทางด้านภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ 2 ที่ 3 นะคะให้ระบุลงไปด้วยนะคะว่าอยู่ในระดับไหนนะคะระดับ fluent นะคะ excellent นะคะก็ระบุไปด้วยนะคะและสุดท้ายนะคะที่จะต้องมีนะคะที่จูนคิดว่า ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือ reference นะคะบุคคลอ้างอิงนะคะบุคคลอ้างอิงเนี่ยเราจะต้องเป็นระดับหัวหน้างานนะคะระดับ supervisor ขึ้นไปนะคะสำหรับน้องๆที่จบใหม่นะคะยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยสามารถใช้ internship นะคะ ได้นะคะเป็นหัวหน้างานนะเป็น manager ระหว่างที่เราไป internship ก็เขียนชื่อเจ้านายนะคะ ระดับตำแหน่งบริษัทนะคะเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่สามารถติดต่อได้นั่นเองค่ะ จูนขอแทรกเทคนิคนิดนึงนะคะ ในการที่ถ้าพี่ๆไม่ทราบว่าเออเราจบทางด้านนี้มาเนี่ยเรารู้เลยว่าเราจะเขียนประวัติส่วนตัวเป็นภาคภาษาไทย แต่ภาคภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเขียนยังไงนะ เดี๋ยวจูนจะพาไปดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะ search นะคะ อย่างไรนะเพื่อที่จะเป็นไอเดียแต่ที่สำคัญเราไม่ควร Copy เขามานะคะค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ เราก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าจูนจะขอยกตัวอย่างอาชีพ farming หรือ agriculture นะคะ ในประวัติส่วนตัวเนี่ย เราก็พิมพ์เข้าไปนะคำว่า agriculture resume นะคะ หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่ image ค่ะ ก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะ เราก็เลือกดูตามความเหมาะสมนะคะ จูนอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยดูไว้เป็นไอเดียนะคะ เพื่อที่จะมาปรับใช้กับประวัติส่วนตัวของเรานะคะ จูนไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้ Copy ของคนอื่นมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จูนก็จะพาพี่ๆนะคะ ไปดูนะคะการ search นะคะเว็บไซต์ หางานหานายจ้าง ที่พี่ๆสามารถ search หานายจ้าง แล้วก็ดูสาขาอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั่วโลกเลยนะคะ ก็จะขอแนะนำนะคะเว็บไซต์นี้นะคะ จูนก็ใช้อยู่ตลอดนะคะ เพื่อดูตลาดแรงงาน search อาชีพต่างๆทั่วโลกนะคะ นั่นก็คือนะคะ เว็บไซต์ LinkedIn นั่นเองค่ะ LinkedIn นะคะ เดี๋ยวจูนก็จะพาไปดูนะคะว่า เราควรจะ search อย่างไรนะคะ ให้ได้งานแล้วก็ให้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะค่ะ เช่นเคยค่ะ เราก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า LinkedIn นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่อันแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ main page ของเขานะคะ จูนแนะนำว่าถ้าพี่ๆยังไม่มี account นะคะ แนะนำว่าให้ create account นะคะ บัญชีของตัวเองนะคะสำหรับจูนจูนก็มีแล้วนะคะ จูนก็ขออนุญาตล็อกอินก่อนนะคะ จูนก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็คลิกเข้าไปคำว่า jobs นะคะ jobs นะคะ ก็จะถ้าพี่ใช้ iPad ก็จะอยู่ด้านบนนะคะ แต่ถ้าเป็นมือถือนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านล่างนะคะทางขวามือนะคะ อันแรกนะคะ search นะคะ จะเป็น title หรือ keywords ของอาชีพนะคะ จูนก็จะพิมพ์คำว่า farming นะคะ ถัดมานะคะเราก็จะพิมพ์ประเทศนะคะ ซึ่งครั้งนี้จูนขอโชว์ในของประเทศเนเธอร์แลนด์ก่อนนะคะ เมื่อเราพิมพ์คำว่าเนเธอร์แลนด์ขึ้นมาค่ะพี่ก็จะเห็นว่า North Holland Netherlands South Holland นะคะ ต่างๆ จูนแนะนำว่าให้คลิกเข้าไปคำว่า Netherlands นะคะ พี่ๆจะเห็นทั่วทั้งประเทศนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เนเธอร์แลนด์ก็มีชื่อว่าฮอลแลนด์นะคะ หรือถ้าสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเราก็จะเรียกว่าวิลันดานะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาเขาโพสต์นะคะ เขาจะไม่ใช้คำว่า farming โดยตรงนะคะ เขาจะเป็น keywords นะคะ อย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปดูนะคะตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ cultivation lead นะคะ นี่ค่ะ จูนคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นความหมายเดียวกันกับ horticulture นะคะ เป็นการเพาะปลูกนะคะ ปลูกพืชผักต่างๆนะคะ เราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นคำว่า farming นั่นเองนะคะ เป็นรายละเอียดในการทำงานต่างๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกเลยว่าเขาต้องการนะคะ ผู้ที่สามารถทำงานมีประสบการณ์อะไรบ้าง เขาจะระบุอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะทำงานที่ประเทศยุโรปเนี่ยเขาจะไม่กำหนด IELTS นะคะ แต่เขาก็จะมีการกำหนดระดับภาษาซึ่งขึ้นอยู่กับนายจ้างนะคะ เขาก็จะกำหนดระดับภาษาอังกฤษแบบ B1 B2 ต่างๆ เดี๋ยวจูนจะโชว์ให้ทราบนะคะว่าหมายความว่าอะไรนะคะ เขาก็จะระบุชัดเจนเลยว่าถ้าเขาต้องการคนที่สามารถพูดภาษาดัชได้นะคะ ภาษาอังกฤษได้ในระดับไหนเขาก็จะระบุนะคะ ซึ่งขอเน้นย้ำค่ะว่าระดับภาษานะคะ คุณสมบัติต่างขึ้นอยู่กับนายจ้างด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ซึ่งในตัววีซ่า Netherlands Seasonal Work Visa เขาไม่ได้กำหนดนะคะระดับภาษาหรืออายุนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมานะคะ จูนก็ search คำว่า horticulture นะคะ horticulture นะคะ ก็เห็นไหมคะ seed analysis นะคะ ก็คลิกเข้ามาดูค่ะ เขาก็จะอธิบายทุกอย่างไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ว่าเขาต้องการ ระดับการศึกษาระดับไหนนะคะ อย่างนี้นะคะ qualifications เนี่ยเขากำหนดนะคะในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับที่ดีนะคะ หรือมีเลเวลในระดับ B2 นะคะ B2 เนี่ยมาตรฐานของการวัด B2 ก็คือในระดับ upper intermediate นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจูนจะขึ้นกราฟให้ดูนะคะว่าเขามีระดับการวัดภาษาของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ IELTS แต่วัดระดับกันอย่างไรนะคะของยุโรปนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ จูนจะขออนุญาตพี่ๆนะคะ พาพี่ๆไปดูนะคะ ประเทศอื่นๆบ้างนะคะ ในส่วนของงานด้านบริการบ้างนะคะ หรือที่เราเรียกว่า hospitality นะคะ ก็จะเป็นงานทางด้านโรงแรมร้านอาหารต่างๆสำหรับประเทศนะคะ จูนขอพาไปประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ พี่ๆก็จะเห็นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงานทางด้านโรงแรมนะคะ ร้านอาหารห้องอาหารต่างๆ เราก็เลือกดูนะคะว่าอันไหนนะคะเหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ โรงแรมดังๆเนี่ยเขาก็จะมี chain ของเขานะอยู่ทั่วโลกเลยนะ โดยส่วนใหญ่ถ้าทำงานโรงแรมใหญ่ๆ ก็อาจจะสามารถที่จะ transfer หรือย้ายไปทำงานในต่างประเทศได้นะคะแต่สำหรับน้องๆที่ทำงานในโรงแรมนะคะ หรือพี่ๆทำงานโรงแรมอยากมีประสบการณ์เนี่ย ก็สามารถลอง search เข้ามาดูได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ Food and Beverage Host นะคะ ของ Hilton นะคะ เขาก็จะระบุอย่างชัดเจนนะคะว่าเขาต้องการคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ระดับภาษาอังกฤษนะคะ รวมถึงความรู้ทางด้านงานบริการงานโรงแรมต่างๆ เขาจะระบุอย่างชัดเจนค่ะ แล้วต่อมานะคะจูนขออนุญาตนะคะ พาพี่ๆไปดูนะคะ ของประเทศออสเตรเลียบ้างนะคะ ออสเตรเลียเนี่ยที่ต้องการมากๆนะคะจูนขอแนะนำเลยว่าแพทย์หมอพยาบาลนะคะ สาขาอาชีพนะคะ อาชีพช่างต่างๆนะคะ วิศวกรวิศวกรรมทุกสาขาเขาต้องการมาก เชฟเชฟขนมหวานนะคะ จูนขออนุญาต search นะคะ เป็นอาชีพ plumber นะคะ ก็เป็นช่างประปานะคะ พิมพ์เข้าไปค่ะ plumber plumber นะคะ ต่อมาก็ search ประเทศนะคะ ก็คือออสเตรเลียนั่นเองค่ะ โดยเวลาเรา search นะคะ ถ้าเราอยากจะหาสปอนเซอร์นะคะ เราต้องพิมพ์เข้าไปนะคะ หรือดู keyword นะคะว่า sponsorship visa นะคะ ถ้าเป็นของประเทศออสเตรเลียนะ ตอนนี้ก็คือเป็น sponsorship visa นะคะ 482 นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์ให้อ่านอย่างละเอียดนะคะว่า ตัวนี้มีการ sponsorship ให้กับเราไหมนะคะ เรา search มานะคะ Plumber sponsorship นะคะออสเตรเลียนะคะ search เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าการคนที่มีประสบการณ์ทางด้านงานด้านนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งถ้ามีประสบการณ์ทาง overseas ต่างประเทศมาด้วยก็จะดีมากนะ จูนนะคะ แนะนำพี่ๆนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ตลาดแรงงานนะคะ ในเว็บไซต์นี้นะคะ ตามที่จูนได้แนะนำนะคะในการค้นหาเว็บไซต์หานายจ้างหางานนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ keyword ที่สำคัญนะคะ ในการที่จะดูว่าเขา sponsorship เราไหมนะคะ เราก็จะสามารถดูได้ใน รายละเอียดนะคะของการรับสมัครงานนั้นๆนะคะ ก็จะค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะจูนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ในวิกฤตณปัจจุบันนี้นะคะ ทั้งงานต่างๆ รวมถึงนะคะข้าวของที่แพงมากขึ้นนะคะ จูนขอเป็นกำลังใจนะคะ ที่สำคัญให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ได้สู้ในทุกๆวันไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยแชร์พลังบวกให้กับกันมากที่สุดนะคะ มาแชร์มาคอมเมนต์ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์สู่กันด้วยนะคะ ถ้าวันนี้จูนได้ตกหล่นข้อมูลอะไรไป หรือว่ามีผิดพลาดประการใดนะจูนต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์แนะนำด้วยนะคะ ว่าต่อไปอยากให้จูนทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับพี่ๆต่อไปนะคะ ในช่อง ALP Not Journey ค่ะ ค่ะ แล้วในสัปดาห์หน้านะคะ จูนจะมีอะไรนะคะมาแชร์พี่ๆนะคะ ให้เป็นประโยชน์เป็นลู่ทางในการทำงานนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ รอติดตามรับชมด้วยค่ะ ALP Not Journey ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ